เพิ่งทำสรุปรายได้ตัวเองสิ้นปีเสร็จคือช็อก ต้องหาลดหย่อนด่วนๆ ใครจ่ายภาษีเต็มแบบไม่เคยลดหย่อนบ้างคะ มาศึกษากันเถอะ เพราะว่าเราจ่ายภาษีแบบลดหย่อนได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายเต็ม คลิปนี้ออมจะมาสรุปให้เข้าใจฟังแบบง่ายที่สุดค่ะ ก่อนจะไปลดหย่อนภาษีนะคะ ออมแนะนำว่าให้เราไปคำนวณภาษีกันก่อนค่ะ จะได้รู้ตัวเลขคร่าวๆ และเดี๋ยวนี้มีให้คำนวณฟรีๆแบบไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวพวกชื่อเบอร์โทรที่อยู่อีเมล ไม่ต้องกลัวคนจะโทรมาขายของด้วยนะคะ คือออมเข้าไปคำนวณในนี้เลยค่ะ heygoody ทำตามที่ออมขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ ซึ่งเว็บ heygoody เนี่ยค่ะเป็นของโบรกเกอร์ประกันออนไลน์นะคะที่ใช้งานง่ายแล้วก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่แบบเราค่ะ มันหาข้อมูลออนไลน์เองได้ คนที่ไม่ชอบวุ่นวายกับคนอึดอัดกลัวโดนขายแรงก็สบายใจเลยค่ะ
เข้าไปแล้วก็กดที่ประกันชีวิตลดหย่อนภาษีกันได้เลยค่ะ
และบริษัทก็น่าเชื่อถือนะคะ มีเลขนายหน้าจากคปภบริษัทเนี่ยอยู่ภายใต้เครือเงินติดล้อค่ะ ก็สบายใจได้เลย ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็กรอกรายได้เลยค่ะ ระบบก็จะคำนวณให้ทันทีค่ะว่าเราจะเสียภาษีประมาณเท่าไหร่ แต่ออมคือฟรีแลนซ์ค่ะที่รู้ตัวช้าเพิ่งมาสรุปรายได้ก็คือเห็นตัวเลขภาษีแล้วขนลุกเลยอ่ะพอคำนวณเสร็จนะคะเราก็จะเห็นว่าถ้าเราซื้อประกันเพิ่มอีกเท่านี้เท่านี้ ภาษีที่ต้องจ่ายจะลดลงเท่าไหร่ ซึ่งก็คำนวณง่ายเลยค่ะ ลองกรอกเพิ่มลดดูได้เลยนะคะ มีตัวเลือกมาให้หมด และถ้าอยากสะสมเงินได้เงินคืนระหว่างทาง มีคุ้มครองชีวิต ก็สามารถดูเป็นประกันสะสมทรัพย์ได้ค่ะ หรือถ้าอยากทำแผนเกษียณให้ตัวเอง มีเงินกลับมาทุกปี มีบำนาญก็เลือกดูเป็นประกันบำนาญค่ะ ทั้งประกันสะสมทรัพย์และประกันบำนาญของ heygoody เนี่ยใช้ลดภาษีได้ค่ะ และใครที่เลือกซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีของ heygoody อย่าลืมไปเพิ่มเพื่อนที่ heygoody นะคะ ขึ้นไว้ให้ละ ลงทะเบียนรับ Grab Gift เพิ่มอีกต่อสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือมีคำถามอะไรก็ add แล้วก็ทักไปถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้เราควรศึกษากันไว้นะคะ ใครมีคำถามใดๆก็เม้นต์มาคุยกันได้ค่ะ ออมจะมาทยอยตอบให้นะ